หัวครับทุกคนวันนี้เราก็มา อยู่กับ Aliens ปะทะ Predator นะครับ ใน chapter ที่สี่แล้วนะครับก็ วันนี้เราก็ได้ของเล่นใหม่มานะครับก็ เป็นหอกที่เรา นะครับ ให้ตัดเครื่องอ๋อ ตัดไฟก่อนเข้านะครับ นี่เราก็ได้อุปกรณ์ใหม่มาทดสอบนะครับ เฮ้ย ความแม่นเป็นศูนย์นะครับผม อ่าโดน โอเคครับ ตอนนี้เราต้องบุกเข้าไปใน lab ของ เอ่อบริษัทเวลานะครับแต่ทีนี้จะมีศัตรูใหม่ก็คือ เหมือนจะเป็น Android โอ๊ยโอ๊ยตกตกตก เฮ้ย โอ้มันเห็นแล้วด้วยเหรอ แล้วให้มันเข้ามานั่นหมายถึงเราหรือหุ่นยนต์วะ กดผิดกดผิดกดผิด โอ้ยมันบอกว่า เจอนักล่า โอ้โหเจอจริง โอเคโอเค โอ้โหสุดยอดอาวุธ โอ พี แล้วก็ตัดไฟเรียบร้อยนะครับ โอ้ยโคตรดีหอกอันนี้ ถ้าตอนเจอ Predalien chapter ที่แล้วเรามีอันนี้นี่สบายเลยนะครับ เฮ้ยเราต้องเอาหัวคนนี้ กดอะไรวะกดชิ ขอหัวหน่อยนะครับผม โอเค ต้องใช้ อ๋อ เอาละครับ เราก็เข้ามาใน นี่ครับ Research Lab ได้แล้ว
Warning. Unauthorized access detected in Pod one.
อุ๊ย
Monorail system activated.
มันบอกว่า เตือนภัย มีการเข้ามาในส่วน Depart หนึ่ง ก็คือส่วนที่หนึ่ง โอ๊ย ฮะ ไฟ ไฟช็อตตายเลยเหรอ?
Warning. Unauthorized access detected in Pod one.
โอ้
Monorail system activated.
โห เจอการเข้าถึงที่ไม่ระบุตัวตนไม่ได้นะครับผม ก็คือเรานั่นเอง แต่ตอนเนี้ยไฟฟ้าโหดมาก โอพีสุด อ้าว ตัดไฟก่อนใช่ไหม อุ๊ย ขึ้นไม่ได้จริงเหรอ อ๋อ อืม โกงมาก เรานี่แหละโกงมาก นี่ครับ โฟล์คลิฟต์ยังสตาร์ทอยู่ ตอนนี้เกมก็น่าจะใกล้จบแล้วครับ ในส่วนของ Predator โอ้ยมีการฆ่าเชื้อกันเกิดขึ้นนะครับ
Welcome. This feels almost like a reunion.
รู้สึกเหมือนได้กลับมาพบกันอีก
We've been studying your species for a very long time, my predecessors and I.
อุ้ย มันคุยกับเรา
You see, you're part of our family history.
อุ้ย มันเล่าถึง
There are secrets hidden inside that pyramid of yours, secrets we must possess.
ประวัติครอบครัวเราด้วย <chuckles>
About your species, about the origins of those creatures you hunt.
อืม
I know we'll unlock them all in time. But it would be so much easier if we captured one of you to assist us.
อยากให้เราช่วยเรื่องอะไรวะ
Take this thing alive. I want its organs functioning when it gets to the operating table.
เราติดกับดัก
Engaging environmental countermeasures.
โอ้
It would seem that we continue to underestimate you. Not allow it to access the lab.
เฮ้ยใจเย็นโอเคโอ้โอ้มีคนด้วยเหรอขอหัวหน่อยครับ
Warning. Laboratory containment systems deactivated. All personnel follow laboratory evacuation procedures. Warning. Catastrophic containment failure. Use of lethal force authorized.
ไปละรีบเหรอโอเคอืม
Alert.
อ๋อ
Unauthorized access to service elevator.
กดเองก็ได้เหรอ
Ventilation sensors detect potential xenomorph activity. Matriarch chamber compromised.
เซนมอฟ
Additional security required.
มันเพิ่มการป้องกันโอเคอุ้ย
From our first voyages of discovery to faster-than-light commerce,
อ้าวอันนี้ไม่มีซับไตเติล
the Weyland-Yutani Corporation has been at the vanguard of a new frontier.
ยูทานิคอร์ปอเรชั่น
Weyland-Yutani, building better worlds.
โอ้โหผมไม่ใช่ Xenomorph นะทำไมใช้ปืนไฟวะ
Initiating safety protocols.
โอ้ อื
All security teams, please report to laboratory control.
ม อุ้ยนี่มัน
Warning. Containment failure in sections one, one A, three, four, six, seven, seven A, and nine.
จะได้เจอกับซิกปะเนี่ ย
Containment breach countermeasures inactive.
The hunter is breaking through. Redouble your efforts.
รัวมาก
Keep it away from all xenomorph assets.
มันบอกว่าให้เราออกห่างจาก Xenomorph อะไรสักอย่างอุ้ยเราได้แล้วกำไลข้อมือ
Alert.
ถ้าผมแปลผิดก็ขออภัยด้วย
Unauthorized removal of Artifact sixty-six forty-nine.
นะครับ
Security staff and artifacts
ติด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  ไปทางไหนวะข้างล่างเหรอ โอ้ยพวกนี้ รังซีนมอฟเต็มไปหมด ต้องใช้ลิฟต์ เครื่อง เครื่องพรางตัวโอเค เฮ้ย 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 แปลกๆรู้ได้ยังไงวะ เฮ้ยมันล่องหนได้มาดิกูมี มีอีกเหรอ
Alert. Unauthorized access to service elevator.
โหไอ้นี่ประกาศตลอดว่า เป็นการเข้าถึงที่ไม่พึงประสงค์นะครับ
The hunter must not be allowed to access the pyramid.
นักล่าไม่อนุญาตให้เข้าพีระมิดเอ้าบ้านกูทำไมจะเข้าไม่ได้
Stop it at all costs.
หยุดมั่นโอเคมาเลยไหน ข้างล่างเหรอ อะไรครับ อะไร เฮ้ย โอเคครับ ก็ chapter สี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเราเข้าแลบไปแล้วก็ไปเอากำไลข้อมือคืนนะครับ ก็ไว้เจอกัน chapter หน้าครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดชอบ ขอบคุณที่รับชมนะครับ